กระชายห่อหมูมีส่วนผสมอะไรบ้าง อันดับแรกสี่เกลอนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยกระชาย รากผักชี กระเทียม พริกไทย สันคอหมู ผงกระชาย เหล้าจีน น้ำมันงา ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำตาลทราย ซอสมะเขือเทศ งาขาว และกระชายซอยนั่นเองนะครับ เรามาดูวิธีการทำกันดีกว่านะครับ อันดับแรกเลย เราต้องเอาทั้งสี่เกลอนี้มาโขลกให้เข้ากันให้เป็นเนื้อเดียวกัน หลังจากนั้นเราจะเอาเนื้อหมูของเราหมักเข้าด้วยกัน ใส่เหล้าจีนลงไป ผงกระชายลงไปนะครับ น้ำมันหอย น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว ซอสมะเขือเทศ เอางาลงไปด้วยเลย เดี๋ยวเราจะนวดให้เข้ากัน มีตัวกระชายที่เพิ่มกลิ่นรสให้อีกนอกจากที่เราใส่ผงแล้วนะครับอ่ามาคลุกเคล้าหมักกับหมูไว้ประมาณ สิบห้า นาที หลังจากหมักเสร็จเรียบร้อยแล้วในระหว่างที่เราหมักหมู เราก็จะเตรียมใบเตยสำหรับการห่อ หลังจากที่เราห่อเสร็จแล้วจะต้องเอาไปนึ่งให้หมูมีลักษณะเซ็ตตัว แล้วหลังจากนั้นเราพักให้เย็นแล้วเราไปทอดให้เหลืองทอง แล้วมาทานได้เลยนะครับผมกับกระชายห่อหมูนั่นเอง